สวัสดีค่ะ พบกันเวลาเดิม 5 โมงเย็นของทุกๆวันกับช่องเปิดกรุพระขายถูก นี่ก็จะเป็น EP ที่ 660 แล้วนะคะ ก่อนอื่นก็จะต้องขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมแล้วก็มาอุดหนุนพระจากทางช่อง ขอแจ้งให้ทราบนะคะว่าถ้าท่านใดนะคะต้องการที่จะขายพระหรือให้ทางช่องเหมาพระก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทร 082-754-7110 หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ 0827547110 ค่ะ หรือถ้าท่านใดนะคะต้องการที่จะเช่าพระจากทางช่องก็ติดต่อเบอร์โทรนี้ได้เลยนะคะ วันนี้ก็มีพระสวยๆพระบ้านๆมาฝากมากมายเลยค่ะ แต่จะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปชมไปดูกันเลยค่ะ องค์แรกในวันนี้ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทอง จังหวัดสิงห์บุรี สภาพสวยน่าเก็บน่าบูชาค่ะ ที่สำคัญนะคะ ราคาไม่แรงเก็บได้เลยนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อแพรสวยๆเหรียญนี้ขอที่ 200 ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญพญาเต่าเรือนวัดสนามแย้ รวยแล้วรวยอีก สภาพใช้น่าเก็บน่าสะสมค่ะ นี่ก็มีการใช้มาบ้างเล็กน้อยนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญพญาเต่าเรือนวัดสนามแย้สภาพใช้เหรียญนี้ขอที่ 200 ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยวัดโคสิตาราม จังหวัดชัยนาทสภาพใช้น่าเก็บน่าสะสมค่ะ แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะสำหรับหลวงพ่อกวยค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามสภาพใช้เหรียญนี้ขอที่ 300 ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญสมเด็จโตรุ่นอุดมโภคทรัพย์สภาพใช้เหรียญนี้เป็นเหรียญใหญ่นะคะน่าเก็บน่าบูชาค่ะ นะคะศิลปะสวยนะคะค่ะสำหรับเหรียญสมเด็จโตรุ่นอุดมโภคทรัพย์สภาพใช้เหรียญนี้ขอที่ 250 ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลังหนุมานรุ่น 2 หลวงพ่อเยิ้มวัดใหม่บางจากสภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะ นี่ก็เดิมๆนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญหลังหนุมานรุ่น 2 หลวงพ่อเยิ้มวัดใหม่บางจากสภาพดีเหรียญนี้ขอที่ 250 ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อปานวัดนาประดู่จังหวัดปัตตานีปี 2544 สภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะ เหรียญนี้สวยเดิมนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อปานวัดนาประดู่สภาพดีเหรียญนี้ขอที่ 250 ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญพระอุปชาสุขอายุ 81 ปีวัดป่าหวายจังหวัดสิงห์บุรีปี 2553 สภาพดีน่าเก็บน่าสะสมค่ะ เดิมๆเลยนะคะค่ะสำหรับเหรียญหลวงปู่สุขวัดป่าหวายสภาพดีเหรียญนี้ขอที่ 250 ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระจังหวัดนครปฐมปี 2541 สภาพดีน่าเก็บน่าสะสมค่ะเหรียญนี้ก็สวยเดิมนะคะค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระสภาพดีเหรียญนี้ขอที่ 250 ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญใบโพพระพุทธชินราชหลังยันอกเราไม่ทราบที่สภาพดีน่าเก็บน่าสะสมค่ะศิลปะสวยนะคะสำหรับเหรียญนี้ลวดลายสวยงามค่ะค่ะสำหรับเหรียญพระพุทธชินราชหลังอกเรานะคะไม่ทราบที่สภาพดีองค์นี้ขอที่ 250 ค่ะน่าใช้น่าบูชานะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่แหวนวัดดอยแม่ปังจังหวัดเชียงใหม่ปี 2521 ทศพบ สภาพดีน่าเก็บน่าสะสมค่ะเหรียญนี้ก็เดิมๆนะคะสวยค่ะค่ะสำหรับเหรียญหลวงปู่แหวนวัดดอยแม่ปังสพปสภาพดีเหรียญนี้ขอที่ 250 ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญแปดเหลี่ยมเจ้าแม่กวนอิมพันมือวัดถาวรวรารามหาดใหญ่ปี 2538 สภาพดีน่าเก็บน่าสะสมค่ะเดิมๆนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญแปดเหลี่ยมเจ้าแม่กวนอิมพันมือนะคะสภาพดีขอที่ 200 ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญพระพุทธวัดถ้ำเขาเต่านะคะ หลังสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีสภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะเดิมๆนะคะสำหรับเหรียญนี้สวยค่ะค่ะสำหรับเหรียญพระพุทธนะคะวัดถ้ำเขาเต่านะคะหลังสมเด็จพระพุทธจารย์โตสภาพดีเหรียญนี้ขอที่ 200 ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญกระไหลทองเหรียญเจ้าพ่อพระเพลิงสะพานกทมหลังยันปี 2543 สภาพเดิมๆน่าเก็บน่าสะสมค่ะสวยเดิมนะคะผิวกระไหลทองเต็มค่ะ ค่ะสำหรับเหรียญกระไหลทองนะคะเหรียญเจ้าพ่อพระเพลิงสะพานกทมหลังยันสภาพดีเหรียญนี้ขอที่ 250 ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงปี 2521 สภาพใช้น่าเก็บน่าสะสมค่ะมีการใช้มาบ้างนะคะสำหรับเหรียญนี้ค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงสภาพใช้เหรียญนี้ขอที่200ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระจังหวัดนครปฐมหลังเสือสภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะเดิมๆนะคะค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระสภาพดีเหรียญนี้ขอที่300ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญเท้ามหาพรหมธาดาอัศวถะวัดดอนนาวาปี 2535 สภาพใช้น่าเก็บน่าบูชาค่ะ มีการใช้มาบ้างนะคะสำหรับเหรียญนี้นะคะดูก็รู้เลยว่านะคะสึกเล็กน้อยนะคะค่ะสำหรับเหรียญเท้ามหาพรหมธาดาอัศวัฏะนะคะวัดดอนนาวาสภาพใช้เหรียญนี้ขอที่350ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหล่อเจ้าสัวหลังชูชกหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วจังหวัดนครปฐม ภาพดีน่าเก็บน่าสะสมค่ะเป็นเจ้าสัวใหญ่นะคะสำหรับเหรียญนี้ด้านหลังเป็นชูชกนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญเจ้าสัวใหญ่นะคะหลวงพ่อบุญวัดกลางบางแก้วนครปฐมสภาพดีเหรียญนี้ขอที่350ค่ะเดิมๆนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะองค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหล่อโบราณพุทธศิลป์มหาราชพังพการหลังพญาชิงชัยหลวงพ่อเกษมเขมจาโรวัดมะม่วงตลอดจังหวัดนครศรีธรรมราชสภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะเดิมๆนะคะศิลปะสวยมากค่ะ เห็นไหมคะค่ะสำหรับเหรียญหล่อโบราณพุทธศิลป์มหาราชพังพการนะคะหลังพญาชิงชัยสภาพดีเหรียญนี้ขอที่350ค่ะสวยเดิมนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหล่อพระวัดปากน้ำรุ่น6หลังพระไตรปิฎกสภาพดีน่าเก็บน่าสะสมค่ะเหรียญนี้ก็เดิมๆนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญหล่อพระวัดปากน้ำรุ่น6หลังพระไตรปิฎกสภาพดีเหรียญนี้ขอที่250ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญกีบบัวหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดวัดช้างให้ล่อสอ200สภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะสวยเดิมนะคะหลวงปู่ทวดของเราก็แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะน่าเก็บน่าใช้ทุกรุ่นค่ะค่ะสำหรับเหรียญกีบบัวหลวงปู่ทวดนะคะรศ200สภาพดีเหรียญนี้ขอที่ 300ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญเสมาเล็กกระไหลทองลงยารศ200สภาพใช้หน้าเก็บหน้าสะสมค่ะมีการใช้มาบ้างเล็กน้อยนะคะค่ะสำหรับเหรียญเสมาเล็กกระไหลทองลงยารศ200สภาพใช้เหรียญนี้ขอที่250ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเครื่องราชอิสริยาภรณ์มงกุฎไทยหลังจปรเนื้อเงินลงยาสภาพใช้หน้าเก็บหน้าบูชาค่ะเดิมๆนะคะสะสมได้สะสมเลยนะคะค่อนข้างที่จะหายากมากๆเลยนะคะค่ะสำหรับเครื่องราชอิสริยาภรณ์มงกุฎไทยหลังจปรเนื้อเงินลงยาสภาพใช้องค์นี้ขอที่500ค่ะใช้หน้าบูชานะคะสวยเดิมเดี๋ยวเรา องค์ต่อไปก็จะเป็นพระกิ่งเก่า ก้นต่อโค้ดหมายเลขเก่าไม่ทราบที่กิ่งดังสภาพสมบูรณ์น่าเก็บน่าสะสมค่ะสำหรับองค์นี้นะคะเป็นองค์ใหญ่ พอประมาณเลยนะคะใหญ่กว่าปกติเล็กน้อยนะคะสำหรับพระกิ่งองค์นี้นะคะเห็นไหมคะก้นต่อโค้ดหมายเลขนะคะสภาพดีนะคะค่ะสำหรับพระกิ่งเก่าๆไม่ทราบที่ก้นต่อโค้ดหมายเลขสภาพดีองค์นี้ขอที่350ค่ะเดิมๆนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็น รูปหล่อ หลวงปู่สวงกระไหลทองวัดถ้ำพรหมสวัสดิ์สภาพดีน่าเก็บน่าสะสมค่ะองค์นี้ก็เดิมๆนะคะสวยเดิมค่ะเห็นไหมคะต่อโค้ดหมายเลขใต้ฐานนะคะมีชื่อวัดชื่อถ้ำบอกเรียบร้อยนะคะค่ะสำหรับรูปหล่อนะคะหลวงปู่สวงกระไหลทองวัดถ้ำพรหมสวัสดิ์สภาพดีองค์นี้ขอที่250ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระปิดตายันยุ่งเก่าไม่ทราบที่สภาพดีน่าเก็บน่าสะสมค่ะองค์นี้ก็เดิมๆนะคะด้านหลังยันยุ่งนะคะเห็นไหมคะสภาพดีเดิมๆนะคะค่ะสำหรับพระปิดตายันยุ่งนะคะเก่าไม่ทราบที่สภาพดีองค์นี้ขอที่250ค่ะเดิมๆนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นรูปหล่อชูชกเก่าไม่ทราบที่ขนาดพอสมควรนะคะกว้าง1นิ้วสูงนิ้วครึ่งสภาพสมบูรณ์น่าเก็บน่าสะสมค่ะไม่ทราบสำนักเลยนะคะถ้าท่านใดทราบก็จัดเลยนะคะสวยๆเดิมๆแบบนี้ค่ะสำหรับรูปหล่อชูชกเก่าไม่ทราบที่นะคะ สภาพสมบูรณ์องค์นี้ขอที่350ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระไภสัชยคุรุพุทธเจ้าเอี้ยซือฮุกเนื้อเงินยวง ขนาดนะคะสำหรับองค์นี้ขนาดอยู่ที่2เซนคูณ4เซนนะคะ ปีก็น่าจะอยู่ประมาณปี 2550 ถึง 551 นะคะวัดธรรมปัญญาราม บางม่วงจังหวัดนครปฐมนะคะ สภาพก็ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะคะตามสภาพเลยนะคะสำหรับองค์นี้เอาง่ายๆเลยนะคะตามสภาพเลยนะคะสำหรับองค์นี้มีกิ่งนะคะแต่กิ่งองค์นี้หายนะคะหลุดหายไปแล้วนะคะเห็นไหมคะองค์พระศิลปะสวยมากๆนะคะ ค่ะสำหรับ รูปหล่อเนื้อเงินเอี้ยซื่อฮุกนะคะเนื้อเงินยวงสภาพดีนะคะหรือตามสภาพองค์นี้ขอที่500ค่ะ เดิมๆเลยนะคะขอที่500นะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นแหวนเนื้อเงินหัวพระพุทธนะคะวัดหนองน้ำส้มอยุธยารุ่นบูรณะอุโบสถ100 ปีหลวงพ่อเสือดำปลุกเสก สภาพนะคะสภาพวงใหญ่นะคะสภาพใช้เล็กน้อยนะคะวงใหญ่นะคะสำหรับขนาดนะคะวงก็ค่อนข้างที่จะใหญ่สามารถใส่ได้กับทุกนิ้วเลยนะคะสำหรับ แหวนเนื้อเงินวงนี้นะคะนี่ค่ะ ใต้ท้องวงจะบอกเสร็จสรรพเลยนะคะบอกรุ่นนะคะรุ่นบูรณะอุโบสถ100 ปีแล้วก็วัดหนองน้ำส้มนะคะ จังหวัดอยุธยานะคะ สภาพก็มีการใช้มาบ้างเล็กน้อยเท่านั้นเองนะคะเห็นไหมคะเดิมๆนะคะเป็นเนื้อเงินนะคะค่ะสำหรับแหวนหัวพระพุทธเนื้อเงินนะคะ วัดหนองน้ำเสี้ยวนะคะสภาพใช้วงนี้ขอที่500ค่ะนะใช้หน้าบูชานะคะเนื้อเงินเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็น สิงห์หล่อนะคะเนื้อตะกั่วหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามเก่ามากสภาพใช้นะคะสำหรับองค์นี้นะคะเนื้อตะกั่วหลวงพ่อกวยนะคะวัดโคสิตารามนะคะมีการใช้มาบ้างเล็กน้อยนะคะค่ะสำหรับเสือหล่อเนื้อตะกั่วหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามสภาพใช้องค์นี้ขอที่350ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญพระพุทธเจ้าปทุมมุตตะละพระพุทธเจ้าองค์ที่10เนื้อสามกษัตริย์ สภาพสวยเลี่ยมกรอบอย่างสวยอย่างดีพร้อมใช้ก็น่าใช้น่าบูชาค่ะเห็นไหมคะ เดิมๆเลยนะคะสวยเดิมนะคะเป็นเนื้อสามกษัตริย์นะคะสวยมากนะคะสวยจริงๆนะคะสำหรับองค์นี้นะคะเลี่ยมกรอบพร้อมใช้นะคะถ้าท่านใดรับไปก็สามารถนำไปใช้นำไปขึ้นคอได้เลยนะคะค่ะสำหรับเหรียญพระพุทธเจ้าปทุมมุตตะละนะคะพระพุทธเจ้าองค์ที่10เนื้อสามกษัตริย์นะคะเลี่ยมกรอบอย่างสวยอย่างดีพร้อมใช้องค์นี้ขอที่400ค่ะนะใช้หน้าเก็บนะคะสวยๆเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโกสุสานไตรลักษณ์จังหวัดลำปางไม่ทราบปีสร้างสภาพสวยพร้อมตลับเดิมๆน่าเก็บน่าบูชาค่ะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ ตลับนี้แกะได้นะคะเห็นไหมคะ เดิมๆเลยนะคะสำหรับเหรียญนี้เหรียญไม่ได้ใช้เลยนะคะอยู่ในกล่องเดิมๆเลยค่ะเห็นไหมคะไม่ทราบปีสร้างนะคะแต่เหรียญสวยเหรียญเดิมนะคะค่ะสำหรับเหรียญนะคะ หลวงพ่อเกษมเขมโกสุสานไตรลักษณ์จังหวัดลำปางนะคะเหรียญสวยตลับเดิมเหรียญนี้ขอที่250ค่ะน่าใช้น่าบูชานะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ ค่ะแล้วเราก็มาถึงชิ้นสุดท้ายในวันนี้แล้วนะคะชิ้นสุดท้ายในวันนี้ก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อแลวัดพระทรงเพชรบุรีปี 2536 ต่อโค้ดใต้ฐานสภาพดี พร้อมกล่องเดิมๆน่าเก็บน่าสะสมค่ะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะพระสวยพระเดิมเลยนะคะด้านหน้าท่านจะอุ้มลิงไว้นะคะเห็นไหมคะ มีชื่อหลวงพ่อบอกนะคะ หลวงพ่อแลนะคะ สวยนะคะเดิมๆเลยผิวก็เดิมๆนะคะค่ะสำหรับรูปหล่อหลวงพ่อแลวัดพระทรงเพชรบุรีนะคะพระสวยกล่องเดิมองค์นี้ขอที่300ค่ะนะใช้หน้าเก็บนะคะกับพระสวยๆเดิมๆอุ้มลิงด้วยนะคะค่ะและนี่ก็จะเป็นชิ้นสุดท้ายในวันนี้แล้วนะคะถ้าท่านใดชมคลิปแล้วสนใจพระองค์ไหนก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทร 082-754-7110 หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ 082-754-7110 ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องแล้วเราจะไปเปิดกรุพระร่วมกันขอบคุณมากค่ะ